สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สาระ Story สาระดีที่ส่งมอบให้กับทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง พันไม้เจ็ดชนิดไว้สำหรับไล่ยุง ดังคำที่เปรียบเทียบว่าขึ้นชื่อว่ายุง นั้นร้ายยิ่งกว่าเสือ เพราะกำจัดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ครั้นจะซื้อสารเคมีมาฉีดพ่นกำจัดยุง ก็กังวลเรื่องผลกระทบ เพราะยุงอาจจะไม่เป็นไร แต่เมื่อคนสูบลมหายใจเข้าไป รับรองว่าจะมีอาการมึนแน่นอน แต่เชื่อหรือไม่ว่ามีวิธีธรรมชาติที่ช่วยไล่ยุงได้ แถมยังเพิ่มสีเขียวและความสดชื่นให้กับบ้านได้อีกด้วย นั่นคือการปลูกต้นไม้ไล่ยุงค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่ามีต้นไม้พันธุ์ไหนบ้างที่ช่วยไล่ยุงให้ห่างไกลจากบ้านเรา เมื่อพร้อมแล้วเรามารับฟังกันเลยค่ะ หนึ่ง ตะไคร้หอม เพราะกลิ่นแรงและฉุนของตะไคร้หอม ทำให้ช่วยไล่ยุงได้เป็นอย่างดี เราควรปลูกใส่กระถางไว้บริเวณริมระเบียง หรือบริเวณสวน แต่ถ้าต้องการให้กลิ่นตะไคร้หอม สามารถไล่ยุงได้ผลดี ต้องขยี้ให้ใบและกิ่งของมันโชยออกมานะคะ สอง ต้นโหระพา มีต้นไม้หลายชนิดที่นอกจากจะใช้ไปประกอบอาหารแล้ว ยังมีคุณสมบัติอื่นด้วย อย่างเช่นต้นโหระพานั่นเอง กิ่งของมันสามารถช่วยไล่ยุงได้ โดยการปลูกโหระพาใส่ไว้ในกระถาง แล้วตั้งไว้ตรงประตูหรือหน้าต่างนะคะ สาม ต้นแมงลัก ต้นแมงลักจัดเป็นสมุนไพรกลิ่นแรง เช่นเดียวกับโหระพาและกะเพรา หากต้องการให้ได้ผลดี ควรขยี้ใบเพื่อขับกลิ่นออกมานะคะ สี่ ต้นสะระแหน่ หากที่บ้านปลูกสะระแหน่ เพื่อป้องกันยุงให้ได้ผล ให้ขยี้ใบสะระแหน่ แล้วนำมาทาที่ผิวนะคะ ห้า ต้นโรสแมรี่ เป็นอีกหนึ่งพันไม้ที่นิยมมาปลูกในสวน ซึ่งนอกจากจะสวยงามแล้ว ยังมีคุณสมบัติอีกหนึ่งคือ สามารถช่วยไล่ยุงได้ ซึ่งวิธีการก็คือ ให้นำโรสแมรี่ไปเผา แล้ววางไว้รอบๆ บริเวณพื้นที่เราจัดกิจกรรม กลิ่นของควันจะไล่ยุงได้เป็นอย่างดีค่ะ หก ต้นกระเทียม อย่าว่าแต่คนเลยที่ไม่ชอบกลิ่นกระเทียม เพราะยุงเองก็ไม่ชอบเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเป็นคนที่สามารถบริโภคกระเทียมได้ ยุงก็จะไม่มากัดเราค่ะ เจ็ด ต้นมะกรูด เนื่องจากมะกรูดเป็นพืชที่มีกลิ่นแรง ยุงจึงไม่ชอบเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าผักสวนครัวหลายชนิดนี้ช่วยป้องกันยุงได้ แถมยังนำไปประกอบอาหารได้อีกด้วยค่ะ พืชสมุนไพรที่เรานำมาเสนอในวันนี้จะช่วยป้องกันยุงได้หรือไม่ เราลองไปปลูกดูนะคะ สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ